ทักทายสบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำๆ เด้อมื้อนี้ สิไปหาเยื้องเบิ่งเห็ดนะ เพราะว่าเมือพุ้นกะข้าวก็บ่ได้พ่นซ้ำ รถพ่นเพิ่นยังมาบ่ทันฮอด งานยังหลายนะ ก็เลยขึ้นมาใหม่ แต่ว่าสิขึ้นมามื้ออื่น ย่านมันสวยนะ ก็เลยขึ้นมาตอนค่ำๆ เลย เดี๋ยวสิไปหาเลาะเยื้องเอาเลยนะ เผื่อมันมีแถวใกล้ๆ นี่ มื้ออื่นเช้าจึงสิเลาะอีกเทื่อนึง ยิงนกเขานะทุกคน นี่ นกเขาอันนี้ใหญ่แต่ปีกนะ แต่ว่าต้นโตมันบ่ได้ใหญ่ เพิ่นง่อยอยู่นี่นะ นี่ เบิ่งขน ผู้ถีบ สบายดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆ นะ ขึ้นมาหาเห็ดคือเก่า ที่จริงเฮาขึ้นมาแต่แลงวานนี้นะ แต่ว่าขึ้นมานอนอยู่ไฮ่ แล้วก็จั่งสิได้ไปแต่เช้านะ หานำเบิ่งหน้าเลยนะ เมื่อวานนี้ลงหน้า ได้เห็ดบดแล้วก็ลงหน้านะ ฟ้าวแฮง จักอยู่หม่องใดแล้วบ่จื่อนะ แถวเทิงพุ้นแหละ แถวเขาเอาพุ้นแหละ เอา โอเคนะ สิได้หรือจะได้ก็มีแต่ถ้าเบิ่งนำกันนะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาก็เห็นมันออกดอกน้อยๆ น้อยๆ หลายนะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเลาะเต็มที่เลยนะ พุ้นแหละ เฮาจะไปจ่ายตัวนั้นนะ จ่ายภูตัวนี้ เลาะพี้เลย นี่เลาะไปทางพี้เลย เลาะพุ้น มาลงทางพี้นะ โอ้ ทุกคน มาเบิ่งขอนแรกกะยังเป็นตุ่มน้อยๆ อยู่นะ ยังออกบ่ถอยอยู่ นี่ สุดขอนนะ โอ้ คิดว่ามื้อนี้มันสิออกพอดีนะ ยังบ่นะ มื้ออื่นนี่สิพอดีกว่านี้อีกนี่ เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮามาเบิ่งอยู่นี่บ่เห็นนะ พอมามื้อนี้ โอ้ โอ้ เฮาก็สิเลาะขึ้นไปเทิงนะทุกคน ย่างขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพุ้นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนที่เฮาเห็นไว้เมื่อวานเนี่ยนะ ดอกจะเป็นตุ่มน้อยๆ นะ พอดีงามนะทุกคน นี่ แต่ว่ายังเป็นตุ่มน้อยๆ ก็หลายอีกนะ โอ้ มีคนมาเก็บเอาเลย ยังเป็นตุ่มน้อยๆ ก็หลายนะ นี่บ่อนเขาเก็บเอานะทุกคน เพราะว่าวานนี้เฮาบ่ได้เก็บเอาได้ขาดขอนตัวนี้ นี่นะ ก็ว่าพอดีงามซั่นนี่นะ คันเขาบ่เก็บ เก็บมาเลยนะ ดอกพอดีงามนะส่ำนี้ พอดีแกงแซ่บนะ ใหญ่หลายกะแกงบ่แซ่บทุกคน มันออกงวดนี้ได้กินเบิดทุกคนแน่นอนเนาะ เพราะว่ามันหลายนะทุกคน นี่ พวกที่มานำหลังก็ยังมีเก็บอยู่เด้นี่ นี่นะ ตุ่มน้อยๆ นี่ นี่ที่มันออกมา นี่นะ มื้ออื่นมื้อฮื้อพอดีนะ หลายแต่ยังเป็นตุ่มน้อยๆ นะนี่ มาเบิ่งขอนตัวทุกคน นี่นะ ทุกคน เฮาสิเลาะหาขอนใหม่นะ ขอนที่เฮาเห็นไว้มันบ่หลายนะทุกคน เป็นตุ่มเป็นตุ่ม เพราะว่าคือสิเขาเก็บเอามื้อคืนนี่นะ พวกหาเก็บกลางคืนก็มีเด้ เฮาก็ไปคือกันมื้อคืนนี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปฮอดพี้นะ โอ้ ทุกคน เห็ดกระด้าง ขอนนี่ สุดแล้วนะ โอ้ นี่ โอ้ ฮอดเทิงเลย เบิ่งทุกคน บ่อนหมูป่ามันเล่นนะ โพด ใหม่ๆ เลยเด้ เบิ่งใช่ เบิ่งฮอยหยังกระเดียกกระดอนะ ฮอย โอ้ ระดับบัก 4 นิ้ว โอ้ ฮอย นี่ ขอนนี่ก็ออกนะทุกคน แต่ว่าออกบ่หลายปานใดนะ นี่ แต่ว่าดอกพอดีงาม ถ้ามันออกนี่หั้นเก็บม่วนนะ นี่ เลาะมาจนเมื่อยนะ เดี๋ยวสิเลาะไปพุ้นเลย เลาะไปเบิ่งอันนั้นมันที่เฮากองไว้หั้นนะ มาจนฮอดพี้เลยมื้อนี้ โอ้ ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กิน สุดยอดอีหลีทุกคน เดี๋ยวสิเลาะแถวนี้แหละ แล้วโค้งไปหาไฮ่เฮาพุ้นแหละ แต่บ่ทันหลายนะ มันก็ได้ส่ำนี้ นี่ทุกคน ออกนำง่าน้อยๆ นะ อันนี้ โอ้ คือสิสุดไปฮอดพุ้นนะ โอ้เด้ แถวนั้น ง่ามันก็ออกนะ เห็ดบดนี่ อันนี้แถวนี้มีแต่หมูดุดนะนี่ นี่ ผุบ่ถีบ เหยียบยามใจกันขนาดหมูนี่ บ่มีไผได้มันนะ ที่ว่าเฮายิงบาดเจ็บในหั้นก็อยู่นี่นะ อยู่ตรงคำแคนนี่แหละ บ่ได้มัน เมื่อวานนี้ที่เฮาเอาเมือหั่น แม่เฒ่าลาวไปขายนะทุกคน พอได้ค่าน้ำมันรถมานะ เดี๋ยวไปเบิ่งมันที่เฮากองไว้ทุกคน ว่าสิมีอิหยังเข้ามากิน เป็นมื้อที่สองแล้วเด้มื้อนี้ มื้อที่เฮาวางไว้ อันนี้เป็นมื้อที่สอง โอ้โห ยังบ่ทันมีอิหยังมากินนะทุกคน นี่ หรือเฮาเฮ็ดมันแปนโพดบ่ นี่นะ อย่ามันแปนโพด มันบ่กล้าเข้ามากินนะ หนูหลายอยู่เด้เขตนี่ โอ้ คอนนี่ทุกคน หลายแต่เห็ดกระด้างนะ แห้ง บ่มีไผมาเห็นนะอยู่นี่ หลายมันออก มีไผมาเก็บพุ้น นี่ทุกคน ดอกใหญ่นั่นนี่ก็ไข่อยู่เด้ จนตอนนั้นเห็ดกระด้างนะ มันออกแต่เหิง ดอกนี่ใหญ่เลยทุกคน แก่กระเทินนะ เอาเมือ ดอกนี้พอดีงามนะ แต่สิแก่แล้วละนี่ ดอกบ่ค่อยงามทุกคน เอ้า ทุกคน เฮาก็สิเดินทางเมือนะมื้อนี้ ไปหาเห็ดก็ถือว่าบ่หมานนะ พ้อแต่บ่อนเขาเอา เลาะจนเมื่อยนะทุกคน คันว่าเลาะเอาวานนี้หั่นได้หลายนะ เฮาผัดฟ้าวเมือนะวานนี้ บัดขึ้นมามื้อนี้หั่นบ่ทันเขานะ เอาเบิด ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ แต่ได้บ่หลายเท่าใด ถือว่าดอกก็พอดีงามนะ เบิ่งรวมๆ แล้วก็สิพอปานกันกับวานนี้นะ นี่ เอ้า พอได้แกงอยู่ โอเคเนาะ บัดนี้คลิปเฮาก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละ มีแต่ขอขอบใจหลายๆ นะที่ติดตามรับชม โอเค ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคน